ปรึนปรึนพาตาพิมพ์ มานี่อยู่กับ The Zoom Gaming วันนี้ผมจะมาเล่น map เอ่อลูกบอลแห่งความตายนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นั่นนะครับ แบบเกมเริ่มยัง เดี๋ยวดูของวันหนึ่ง แจ้งเตือนมา น่าจะไม่คงไม่มีแล้วไป เริ่มละ จะให้ผมไปไหนอะ มาเดี๋ยวไปดู คนไปดูยังยังไม่ต้องไปดูเลย เดี๋ยวเข้าไป ผมใช้ลูฟี่เพราะผมชอบ มันโกงดี แล้วมัน โกงความตายได้ด้วย ลูฟี่ผมเลเวลสามสิบห้า skill skill หนึ่งมันมันจะ มันสามารถใช้ได้สองแบบนะ แบบธรรมดาแล้วก็ ตอนที่เราหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนอะใช่ไหม หนึ่งหนึ่งกับคนอื่นแล้วตอนที่ ในก็คือ อธิบายยังไงดีในพริบตาใช่ไหม ตอนที่เพื่อนตีมาหาเราอะ ให้เรากด skill หนึ่ง easy โอ้โห ผมชนะแล้วเหรอ เฮ้ยมันให้ผมไปดูอะไรเนี่ย เฮ้ยแพ็คอะไรสมิช เอ่อ อันนี้ผมไม่รู้นะคืออะไร มือโปเหรอ สงสัยจะมือโป ถูกก็อยู่อันดับของอันดับสองเซิร์ฟเหมือนเดิม โอ้มีคนใช้เซตามะด้วย เอิมเออ เกินไปไหมเพื่อน ผมไม่เคยมีท่าเต้นสักท่าเลยนะไม่รู้มันเอายังไง เอาเอาตั้งแต่ท่าเต้นนะลืม ลืมได้ไง คุณเงิน น้ำยาตัว อาหารไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี โอ้โหไม่มีทั้งหมดเลย เต้นเต้นทำไมเพื่อน ตัวละครผมมีแบบนี้นะ ใช่ แต่ผมชอบใช้ลูฟี่ดี มันดี โอ้ my god มา มา อย่าโดน โอ้แหลก ทุกคนเห็นในตัวดำๆตรงตรงนั้นไหม นั่นเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ What What ใช้ skill เผื่อไปกัน เผื่อมันแบบหยุดนิ่งๆแล้วมันก็มาเลยปรุมมาเลย ดีมากเออ โอ้ my god โอ้เกมแหลกมาก โอ้โอ้ my god อ้าวอ้าวเฮ้ยอ้าว เกม เล่นเซิร์ฟปกติดีไหมอะ กลับไปเซิร์ฟปกติดีกว่า เออกลับไปเซิร์ฟปกติดีกว่าเยอะ รับแล้วไงเอาแล้วแล้วไง โอ้เกม โอ้แล้วจะกลับไปเซิร์ฟไหนได้ สิงคโปร์ โอเค อืมเออไปละอ่ะแป๊บเดี๋ยวเราเข้าไปกัน ไม่น่ากดเข้าเลยเนาะ พาผมว่ามาไหนอีกเกม อู้ไม่ ผมไม่เข้าแล้ว ดูเพื่อนผมมันเชิญเออเข้าก็ได้ เออไม่ก็แต่เสียงพัดลมจะดังนิดนึงนะทุกคน เพื่อนผมเป็นผู้เล่นใหม่แต่ ตีเดือดมากใช่เขาตีเดือด ไหนพวก จะจบเกมละ เออเอา อ๋อ รับหนึ่ง หนึ่งคริสตัล ผมไม่เข้าแน่นอนแต่นี่มันคืออะไร อ๋อ ไม่ต้องแจ้งเตือนแล้วเหรอ มีอะไรเนาะ แล้วใครพิมพ์อะไร ใช้ตัวอะไรดีถ้าตัวลูฟี่มันก็ดีแล้วนะเอาจริงๆ ลูฟี่ดีแล้วนะ แต่เวลลูฟี่ถึงสี่สิบยังเลย ต้องรีบๆฟาร์มให้ถึงห้าสิบในในคลิปนี้ แล้วผมจะได้ skill skill เออ ผมไม่รู้อะ โอ้ my god เอ้า แล้วเขาบัก What What คืออะไร เออเออเออนี่อะไรเนี่ย ไม่รู้ สุ่มการ์ดดิ โอ้ my god อะไรเนาะน่ารังกัน <laughs> ทุกคนคิดว่าดาบผมอ่อนไหม มันดูอ่อนนะ เพราะผมไม่ค่อยได้สุ่มดาบ มา โอ้ย นี่ด่านอะไรนะ ต้องมันต้องหลบเส้นด้วย แต่ผมเข้ามาในเซิร์ฟปกตินะ แต่ แต่ว่ามีโอกาสเจอด่านนี้แหละ อยากได้บอล ขอบอล โอ้ my god โอเค หลบได้อยู่ เฮ้ยชา ถ้าบอลมากด skill รัวๆ วู้ ก็มาดิ ก็มาดิครับ มาแล้วมาแล้ว เออหลบได้อยู่ มาดิก็แน่จริงก็มาดิ อยากอยากดวลกับไอ้ดับไอ้ดับหนึ่งอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเนี่ย ดูดิมันจะแน่สักแค่ไหน โอ้วะไปหาคนอื่น โอ้ my god สรุปต้องหลบโอ้โหหลบหลบทั้งสอง เสียงมันลมอาจจะดังนิดนึงนะ ก็มาดิ เอาว้าวหายเหรอเอาว้าวเอาว้าวเหรอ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  easy มันก็ easy เกินอะไอ้น้อง แค่ skill วัดกับพี่ไม่ได้หรอกไอ้น้อง ต้องฝีมือด้วย โอ้ my god มีอะไรอีกเนาะ แจ้งเตือนมาทุกครั้งเลยนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไป วิ มันก็แค่ skill ไอ้น้อง เพื่อนผมชวนไปชวนมาไม่เอาละ แบบนี้แหละโคตรสนุก Oh my god Oh my god yes man โอ้ my god เพื่อนกดรัวเกิน แม่เจ้าแม่เจ้าช่วยกล้วยทอด มา อยากดวลกับไอ้นั่นว่ะ โคตรสนุกเลยอะดวลกับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ สนุกจัด แน่จริงก็มาดิ โอ้ my god ไม่ไหวจริงๆอ่ะ แค่รอบเดียว นี่อะไร อะไรอ่ะ มามา โอเค ตัง ตังเกลี้ยง โอ้ my god รวยเอ้า เอ้าแล้วเพชรผมอ่ะ ผมเอาไปซื้ออะไรอ่ะ มา ดูเหมือนว่า แล้วแล้วเขาเป็นคนเกาหลี เขาไม่ใช่คนเกาหลีปลอมมาเป็นไทยนะเขาเป็นคนเกาหลีแท้ ตีรัวๆเลือดลดมาแค่ขีดเดียวเองอุ๊ย หมาดเยอะเกิน ไม่ได้ดิ โอ้ my god บอลเด้งไม่อะไรนะก้อนหินเร่งเฮ้ยโอ้ ใครฆ่าวะ โอ้แล้วของก็ไม่มีให้ไอ้นี่เลย คืออะไร คืออะไร โอ้ เฮ้ยรีบไปรีบไปที่สามสนามสนามสนาม เออ โอ้แล้วใครมันที่หนึ่งของเซิร์ฟนี่เหรอ ไอ้แดงๆนี่ เดี๋ยวได้บอลเว้ย มาจริงแน่จริงก็มาเด อีชี่ ฮะฮะฮะ นี่คือ skill ที่มึนงงมาก โอ้เพื่อนสู้ๆเด้อ ก็ไม่ไหวเหรอ เพื่อนกันเหรอ สงสัยจะเป็นทีมกันนะ นี่ตรงนี้เลย ขอด้วยกับที่หนึ่งของเซิร์ฟเนี่ย ทำไรไม่กี้ทำไร มาดิ ผมมากดรู้ว่าเชื่อผมดิผมเล่นใน iPad อะ ผมใช้นิ้วโป้งกด แต่ถ้าเป็นในคอมผมเล่นไม่ถนัดนะ Oh my god what the คืออะไร งงครับ งงครับทีนี้แล้วเวลเมื่อไหร่จะห้าสิบ อะไร เฮ้ย เกมส์ อ๋อ โอ้ my god สองรหัสเหรอ คงไม่ละ น่าจะบังเอิญแบบมากๆสุดๆขีดๆดิอยากได้บอลขอบอล โหเดือดมากโอ้ my god เขาใช้โงกุล เออทำไมแผนมันกระตุกจังอ่ะ ขอดีๆขอดีๆ จริงๆผมวอลครับเป็น เอ้ย ตกใจ โอ้ my god เอา what ว้าว บอลมันช้าเกิน แล้วเมื่อไหร่มันจะเวลห้าสิบล่ะ ถ้าโกงขนาดนี้ ใช้น้ำยาละ ใช้ ใช้มา อย่างนี้ต้องชนะสักแล้ว เอาใช้น้ำยาอีกอันหนึ่งมา คือมันจะช่วยอะไรอะ ฮะ มาถึงก็โดนเลือดละ Oh my god Oh my god ยูหยุดเวลาเหรอ พัทลุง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  ต้นเกมก็เลือดเหลือหนึ่งขีดละ อยู่ขอบแบบเลยขอบแบบสุดๆเออโดดขึ้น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  ปรึนปรึนพาตาพิม มา โอ้ my god เวลอัพสักทีหรือเปล่า ผมจะใช้ skill หลอกลวง แล้วเกมมันกระตุกจังเลย ตรงขอบแมป ฮะวับวะ วับเหรอ อืม น้ำยาที่ใช้ไปช่วยเลย ช่วยเลย ไม่เห็นช่วยเลยเลย แง่แง่แง่ ไหนดูดิ ดิงออปชั่นไม่ไดส์ออปชั่น เอาโกโจดีกว่าไหมทุกคน ไม่โกโจก็ได้นะ จริงๆ โกโจดีกว่า เหมือนที่มันใช้อะ แต่โกโจเวลจะน้อยกว่า แล้วก็เสียงพัดลมอาจจะเข้าไมค์ นะแต่ ตอนนี้น่าผ่านไปสิบนาทีแล้ว มาก่อน โอ้ my god เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยี่เอ้ย โอ้โหมามาเตอะมาเตอะ โอ้งงมากโอ้ โอ้โจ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 โอ้ โกงอ่ะ มันเก่งเกินเนี่ยอย่างนี้ต้องใช้รูฟี่แล้วก็ รูฟี่แล้ว มีอาหารให้มันกินไหม ไม่เห็นมีเลย โอ้ my god ปิดเออ แล้วน้ำยามันช่วยอะไรอ่ะ อยากรู้อย่างหนึ่งเลย คือช่วยอะไร เฮ้เฮ้ ผมอยากซื้อ ผมอยากซื้อ ไปดูดิ เข้าไปเลย เพื่อรับลูกบอล เพ No โอเค แล้วไง เฮ้ย ฟาร์มก็ฟาร์มเพชรตรงนี้เอง No what Now No อีกแล้ว ไม่ต้องเล่นแล้วตีบอลมาเล่นตรงนี้ดีกว่า เอ้ย เอ้ย ไหนเนาะ โอเค ผมรู้แล้วไอ้สีดำทุกอย่างเลย โอเค โอ้ย โอ้ อีกแล้วโอเคไป ไม่ฟาร์มเหรียญเอา เอาหาย เออฟาร์มเหรียญตรงนี้ดีกว่าเยอะ ฟาร์มเพชร อีกแล้ว เต โต อุ้ย คริสตัลได้ร้อยกว่า โอ้ โอ้ my god ไปเตะไปเตะไอ้นี่ดีกว่า เดี๋ยวเราเราสุดท้ายนะทุกคน เออ my god ไม่มีอะไรเลย มันก็มีแต่คนโกงๆทั้งนั้นเลย เพื่อนทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวเลิกด่าแป๊บนึง โอเค โอเครอบสุดท้ายแล้วนะ สกีปีที่อกหัก รักซิกมา ลูกโป่งหมากฝรั่ง การลอยตัวหกวิ มา ครั้งนี้ตั้งใจละ อุ้ยอุ้ย อะไร ไปถูกทางได้ไอ้หนุ่มน้อย ไอ้หนุ่มน้อย ฮ่า มันก็แค่คานมาเนี่ยไอ้น้อง มันก็อีซี่กิน ใครหยุดเวลานะเมื่อกี้ไอ้เบคอน มันก็ตายอยู่ดี เขาวัดที่ฝีมือกันนะน้อง เย้ จริงก็มาเด้อ โอ้ my god ยังนี่ งง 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 เอียง บอล ขอบอล แล้วก็ไม่มีใครตาย มีมีแต่คนเลื่อนรถอย่างเดียว มา เอาขอบอล นี่ เอาบอลมา โอ้ my god เห็นไหมผมตั้งใจแล้ว เออ ตรงตรงเป๊ะๆ ขอบอล เอาบอลมา มาดิ รอบชิงชนะเลิศ อีซี โอเคแป๊บเดี๋ยวผมสุ่มบอลให้หมดก่อน มา โอ้ จบละชีวิต อืม โอเคถูกละ โอ้ มาถึงก็ระเบิดอีกแล้ว ทู ทู โอเค มันวางระเบิด โอ้ my god อีกแล้ว อีกสองรอบนะ โอเค รอบสุดท้ายดวงมึงมาแล้ว โอเค โอ้สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ